เพื่อนๆคิดว่าต้นไม้สื่อสารกันได้ไหมคะ วันก่อนอ่ะอังเพิ่งไปดูรายการนึงมาที่เป็นการตอบคำถามระหว่างเด็กๆแต่ละโรงเรียนเนาะ แล้วก็มีคำถามนึงถามว่าต้นไม้สื่อสารกันได้ยังไง ก็เลยนึกถึงที่ปาชอบเล่าให้ฟังเลยว่า รู้ไหมว่าต้นไม้เนี่ยคุยกันได้นะ สื่อสารกันได้นะ อยากให้ปาอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่าเขาสื่อสารกันผ่านวิธีไหน
อันนี้แหละผมก็เคยพูดอยู่บ่อยๆ คือเราดูให้ดีนะ การมีชีวิตของต้นไม้กับของคนเรานะไม่ค่อยได้แตกต่างกันมากนัก ต้นไม้มันเคลื่อนที่ไม่ได้ มันพูดไม่ได้ แต่คนเราเคลื่อนไหวได้อะไรได้ทุกอย่าง เพราะถึงบอกว่าผมก็ตั้งเป็นคำถามมากกว่านี้อีก ต้นไม้อะเป็นมะเร็งไหม ทีนี้เรามา วกกลับมาดู ต้นไม้เนี่ยผมว่ามันสื่อสารกันได้ กรณีถ้ารากมันถูกทำลาย เพราะรากถูกทำลายเนี่ยมันรู้ได้ยังไงอ่ะ เพราะต้นไม้หรือสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่ผมพูดตลอดเวลาว่ามันมีภูมิคุ้มกันตั้งแต่กำเนิด เพราะฉะนั้นถ้ารากถูกทำลายภูมิคุ้มกันมันจะทำงานเลยนะ เพราะฉะนั้นมันจะส่งเส้นประสาท แต่อาจจะไม่มีเส้นประสาทเหมือนเราเนี่ยมันส่งจากเซลล์หนึ่งไปสู่เซลล์หนึ่งเซลล์จนไปสู่เซลล์ที่ควบคุมทั้งหมดว่าเฮ้ยรากนี้ถูกทำลายนะ ก็คือถ้าเทียบแล้วก็คือ อี แอม อะจำได้ไหมที่ผมพูดอะพอ อี แอม ปั๊บเนี่ยพืชเนี่ยมันก็จะรู้เลยว่าสิ่งที่ตามมาก็คือความเสียหายเกิดขึ้นไหมความเสียหายก็คือ ดี แอม นี่คือรูปแบบโมเลกุลซึ่งต้นไม้มีอยู่แล้วคล้ายๆกับคนเราอะเพราะฉะนั้นพอมันรู้ปั๊บเนี่ยความเสียหายเกิดขึ้นปั๊บมันจะภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันนี่ก็จะทำงานทำงานถ้ารากถูกทำลายปั๊บมันจะอ้าวเอ้รากบริเวณนั้นต้องสร้างคอกหรือสร้างไทโรสหรือสร้างอะไรแล้วแต่บล็อกเชื้อโรคตัวนี้ไว้อย่างคนเราก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณมีแบคทีเรียเข้ามาทำลายปั๊บเนี่ยหมอก็ต้องกำจัดเชื้อก่อนแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้คุณมากขึ้นเพื่อที่จะปกป้องเชื้อตัวนี้ไว้เหมือนคนเราเลยคนเราก็เหมือนมีกลไกปกป้องตัวเราเองเวลาคุณไม่สบายคุณเป็นหวัดน้ำมูกน้ำลายเราเหนียวไหมนั่นแหละไอ้ต้องสร้างสารเหนียวตรงนี้นะก็คือภูมิคุ้มกันของคนเราพืชก็เหมือนกันมันก็มีภูมิคุ้มกันของมันนี่คือเรื่องจริงแต่ว่าตอบไม่ได้ว่าเขาส่งกระแสจิตหรือส่งอะไรไม่รู้
อืม อืมแปลว่าก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะก็นักวิทยาศาสตร์กำลังค้นหาคำตอบเรื่องนี้อยู่นะคะ
ครับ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  ใช่ชนถูกต้องครับ